สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากสกลระดับอำเภออุทัย
ฉันชื่อนางสาวสุกัญญานิ่มนวลค่ะ
หนูชื่อจินดารัตน์แสงสุวรรณค่ะ
ชื่อปิยพรอลามศรีค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาไป
การแสดงทางวิทยาศาสตร์ในงานวัดกันค่ะ
ไอ้นะ มันต้องมามันต้องหยุดทางนี้ถูกแล้ว
อุ้ยร้อนมากเลยเนาะไปหาอะไรกินเย็นๆกันดีกว่าไปงานวัดกันดีกว่านะ
ไอติมไหมจ๊ะ
ไอติมแท่งละเท่าไหร่คะ
ไอติมแท่งละห้าบาทค่ะไอติมไหมจ๊ะ
เอาน้ำเขียวแท่งหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
แท่งค่ะ
ได้ค่ะ
ร้อนมากเลยเนาะ
แม่ค้าเสร็จ
ร้อนมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะร้อนมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวช่วยค่ะ เอาไปเลย เสร็จยังคะแม่ค้า ให้ช่วยไหมคะ อ่ะค่ะ อ่ะ เดี๋ยวช่วยค่ะเดี๋ยวช่วย
ได้แล้วค่ะ
อ๋อได้แล้วนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ทีนี้เลยเหรอ
แม่ค้าคะทำไมปลายๆมันแข็งจังอะคะเอ้ยมันเค็มจังอะคะ
มันเกิดจากที่เราเอาเกลือน้ำแข็งแล้วก็น้ำมาผสมกันค่ะ
ขอลองทำดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่เราจะทำ ในนี้จะมีน้ำแข็งกับน้ำนะคะ ช่วยยกเกลือหน่อยค่ะ
แป๊บนึงนะคะ พูดดิ
เราเกลือเทใส่
อ๋ออ๋อโอ้ดูสิเนี่ย
ดูสิ
มาช่วยกันคนก่อน
แล้วเราก็จะดูกันจากน้ำที่มันเป็นน้ำเหลวๆแบบนี้เราจะเอาลงไปมันจะเกิดปฏิกิริยาทำให้น้ำแข็งนะคะ
แล้วมันจะแข็งจริงไหมคะแม่ค้า
เรามาลองดูกันค่ะ
ร้อนมากเลยเนาะเหงื่อแตกเลยเนี่ย
ใช่ร้อนสุด
ลองทำดูได้นะคะ
เดี๋ยว ช่วย
แล้วมันจะแข็งแน่เหรอคะแม่ค้า
แน่ค่ะ ถ้าเราใส่น้ำแข็งน้อยมันก็จะเกิดขึ้นน้อยค่ะ ถ้าเรายิ่งใส่น้ำแข็งเยอะมันก็จะเกิดขึ้นเร็วค่ะ ใส่น้ำแข็งเพิ่มได้ไหมคะ
ไหนเพื่อนขอทำบ้าง
อันนี้
โหไหมคะพอแล้วค่ะ มันจะไม่เค็มเข้าไปในขวดเหรอเนี่ย
ไม่เต็มค่ะ
เอาค่ะมันไม่
เราจะมาดูกัน
มันไม่มันไม่เห็น
ว่าเป็นอ่ะ เห็นบอ
ไหนลองชิมลองชิมก่อน อือหือ สดชื่น
ลองฉีกดูสิอร่อยไหม
แกะเดี๋ยวแกะให้ค่ะ เอาค่ะดูหันไป
ลองกินดูสิอร่อยไหม
อะไรค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หั่นปะ อันนี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
หืมแม่ค้าอร่อยจริงด้วยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
โอ้แม่ค้าสุดยอดมากเลยนะเนี่ย เท่าไหร่คะ
สองพันจ้ะ
นี่ค่ะขอบคุณนะคะ แกเผ็ดไหม
หืมเผ็ดรสเด็ดด้วย
เราไปหาของหวานกินกันเถอะ ไปหาของหวานกินกันเถอะปะ
ไปไปกินของหวานกันดีกว่า
ไปไปไปหาของหวานกินกันเถอะปะ แกเราไปหาของหวานกินกันเถอะ
เออเออ
โรตีสายไหมจ้าโรตีสายไหมจ้า
เอา
โอ๊ย
สายไหมทำสดๆใหม่ๆเลยจ้า
เออไปหาของหวานกินกันเถอะกินกุ้งไปเผ็ดมากเลยอ่ะ
เออเราไปหา
ไปไปไปเฮ้ยอะไรหอมหอมอ่ะไปไปไปเร็ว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 
อุ้ยอะไรอะหอมหอม โอ้แม่ค้านี่มันโรตีย่านดังของ Ayutthaya เลยนะเนี่ย
ใช่
ใช่ค่ะเอาไหมจ๊ะ
ขายชุดเท่าไหร่คะ
สามห้าสามถุงร้อยจ้า
อ๋อ เอาให้สามชุดค่ะแม่ค้า แม่ค้าเมื่อกี้ทำไมมันยังเป็นน้ำตาลอยู่ทำไมมันถึงเป็นเส้นแบบนี้ล่ะคะ
เพราะว่าน้ำเพราะว่าน้ำตาลมันโดนความร้อนค่ะแล้วพอเราคนให้คนให้เข้ากันมันก็จะเกาะตัวกันแล้วก็เหนียวพอมันเหนียวปุ๊บแล้วก็มาพักไว้พอพักไว้แล้วก็มาดึง
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นไอ้สายไหมจ้ะ
งั้นเอาให้สามชุดค่ะ เอาสามชุดค่ะแม่ค้า
อันนึงนะจ๊ะ
ไปแล้วค่ะ เร็วค่ะแม่ค้าหิวมากเลยอ่ะมันเผ็ด
หิวมากเลยนะคะกำลังเผ็ดเลยเนี่ย
ขอลองขอลองชิมหน่อยได้ไหมคะ
อ่าชิมเลยจ้า
ขอลองชิมหน่อยนะคะ
ชิมหน่อย
อืมอร่อยมากเลยนะแม่ค้า
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยค่ะงั้นเราเดี๋ยวลองเอาไปให้
ไว้ก่อนไว้โอกาสหน้ามา ซื้อใหม่นะจ๊ะ
ไปไปไปเราซื้อไปแจกเพื่อนเพื่อนเรากันเถอะ
เออแม่ค้าเอาให้อีกเดี๋ยวเราจะซื้อไปแจกเพื่อนๆข้างล่าง
แป๊บนึงนะจ๊ะ
อืมค่ะอืม ไปดู นะคะมานะหนูช่วย
ขอลองทำได้ไหมคะแม่ค้า
ได้จ้ะ
นี่นี่ค่ะนี่
ไปเถอะเราไปแจกแม่ค้ากันเราไปแจก เพื่อนๆกันเถอะ
อืม ไปเลย
อืม
อืม ไปเลยค่ะไปเลยค่ะอันนี้ไม่ต้องเอาไปค่ะ
เอาไปแจกเพื่อนๆกันเถอะไป
โรตีไส้ใหม่จ้าโรตีไส้ใหม่มาเสิร์ฟละจ้า
โรตีสายไหมจ้า
มีใครจะชิมไหมจ๊ะ ถูกหลักอนามัยแน่นอนค่ะ
มาชิมได้นะคะ ชิมได้นะคะ
อะไรนะคะ ยี่สิบบาทค่ะ
เอาไหมคะ
เอ้ยสามห้าสามห้า
เอาไหมคะเอาไหมคะ
วันนี้เหรอ
เอาไหมคะ
นี่ค่ะ
เอาไหมคะ
ลอง
ค่ะ
เอาไปเลย
พวกเราสกลอุทัยขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ